สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูก็มีของเล่นมาเล่นด้วยกันนะคะด้วยความที่เราหายไปนานนะคะ ก็คือเจ้า IQ Puzzler Pro นะคะนี่นะคะคือเราทำมาเหมือนเดิมทำมาเหมือนกับเป็นนี่เดี๋ยวเราเหลือ3ชิ้นเราจะแก้ไขปัญหากันยังไงนี่นะคะจะเหลือช่องประมาณนี้มันได้เลยค่ะอันนี้ได้ตรงนี้แล้วก็อันนี้คือตัวยากสุดเลย เป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเลยค่ะ ที่เกมนี้เขาจะฝึกสมาธิแล้วก็สมองเราค่ะก็คือเราจะต้องดูเชฟมันแล้วก็วางที่ อย่างที่ก็ออกได้นะคะ มีแต่นี้ได้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะบ๊ายบาย